สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมันตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าค้นพบอีกหนึ่ง item นะคะที่แบบเด็ดมากจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นขวัญใจของบ้างนะคะสำหรับนักเดินทางนะ นั่นก็คือเป็นแป้งผสมรองพื้นชนิดหนึ่งที่เกริ่นไปแล้วในเพจหลายทีเหมือนกันนะ ใครที่ได้ติดตามอาจจะแบบคุ้นๆว่าแบบเอ๊ะอันไหนนะนะคะ ก็มันเป็นแป้งผสมรองพื้นที่มีเนื้อที่ยืดหยุ่นแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆ คือเวลาเราขึ้นเครื่องใช่ไหมคะ เราเจอกับสภาพความกดอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ อากาศก็แห้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเครื่องสำอางของเราไม่ยืดหยุ่นพอ มันก็จะเกิดอาการแคร็กหรือว่าแตก แต่ว่าแป้งผสมรองพื้นตัวนี้ที่จะแนะนำเนี่ยมันไม่เป็น เพราะว่ามันยืดหยุ่นแล้วก็ชุ่มชื้นดีมากนะคะ คือไม่ว่าจะขึ้นเครื่องลงเครื่องหรือว่าจะแบบเที่ยวต่อนะ หน้ายังเป๊ะได้อยู่นะคะ ก็แบบมีหลายคนถามว่าแบบใช้แป้งอะไรนะคะ วันนี้แนะนำให้ชมกันค่ะแป้งผสมรองพื้นที่บ้างพูดถึงนะคะ นั่นก็คือรุ่นนี้ค่ะ COVERMARK นะคะ Moisture Veil LX นะคะ SPF 32 PA 3+ นะคะ จะเป็นตลับตัวนี้วิงวิงทองทองแบบนี้นะคะ ชุ่มชื้นดีมากๆค่ะ
ก่อนลงแป้งก็เตรียมผิวให้พร้อมด้วยเบสที่เน้นการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว จากนั้นก็ลงคอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดรอยหมองคล้ำ ถัดไปเราก็มาลงแป้งกันค่ะ รุ่นนี้ตลับแป้งสวยงาม เนื้อแป้งเมื่อลองสัมผัสดูแล้วจะรู้เลยว่าเนื้อนุ่ม แล้วก็ไม่แห้งเป็นแบบฝุ่นเหมือนแป้งผสมรองพื้นทั่วไป ในเนื้อแป้งเนี่ยจะใช้เทคโนโลยี Sandwich Complex Powder ที่ช่วยในการล็อกเครื่องสำอางให้ติดทนไม่หลุดลอก และ Moist Chain Powder ที่เคลือบอณูแป้งด้วย Moisture ทำให้เนื้อแป้งเนี่ยไม่แตกเวลาเจออากาศแห้ง และแป้งผสมรองพื้นตัวนี้ทางแบรนด์ก็เคลมไว้ว่าเป็น Middle to High Coverage จะได้ลุคผิวที่ดูเป็นธรรมชาติ หน้าไม่ matte จนเกินไปค่ะ
แป้งรุ่นนี้ค่ะ เนื้อนุ่มชุ่มชื้นได้ดีมากๆนะคะ ยืดหยุ่นได้ดีค่ะ ก็เวลาเราใช้ก็ อย่างเมื่อกี้ที่สาธิตให้ชมเลย คือใช้ผ้าฟองน้ำเนี่ยแตะเนื้อแป้งนะคะ เกลี่ยให้ทั่วผิวหน้า ส่วนไหนที่ต้องการปกปิดก็ค่อยๆแตะใช้วิธีแตะนะคะ แตะทับเพิ่มขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างปกปิดได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วก็เน้นเรื่องความชุ่มชื้นในผิวเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไปเมืองนอกนะคะ ที่มีอากาศแห้งๆ อากาศหนาว หรือว่าขึ้นเครื่องลงเครื่องบ่อยแบบแป้งนะคะ แล้วก็อยากได้เครื่องสำอางที่แบบยืดหยุ่นดี แล้วก็หน้าไม่แคร็กไม่แตก อันนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่จะใช้ในเมืองไทยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ผิวมันมากๆนะ อันนี้ก็อาจจะบอกได้เลยว่าต้องซับหน้านะคะ หรือว่าจะใช้เป็นพวกเบสคุมมันอะไรอย่างนี้ก็จะช่วยให้แบบใช้แล้วก็เป๊ะยิ่งขึ้นค่ะ นี้ลองดูค่ะ ปิดท้ายนะคะทาง covermark นะคะฝากแคมเปญที่แบบสุดว้าวมากๆนะคะนั่นก็คือการลุ้นรับตั๋วเครื่องบินไปกับประเทศญี่ปุ่นแบบกำหนดเองได้ว่าฉันจะไปช่วงไหน ถ้าอย่างเดือนหน้าก็จะเป็นช่วงซากุระใช่ไหมคะเดือน 5 ก็ซากุระที่ฮอกไกโด หรือว่าจะเป็นเดือน 7 เดือน 8 ก็ที่ฮอกไกโดดอกไม้บานสะพรั่ง หรือว่าจะไปแบบช่วง autumn ช่วง winter อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ เพราะว่าเรากำหนดเองได้ กติกามันง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้ของ covermark นะคะ ครบ 3,500 บาท ก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะคะ หลายคนแบบงง เฮ้ย covermark แบรนด์ญี่ปุ่นเหรอ จริงๆ เขาเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ เป็นแบรนด์แบบprofessional ของทางญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็เน้นในเรื่องพวก base makeup เนี่ยของเขาจะดังมาก พวกแป้งรองพื้นคอนซีลเลอร์นี่แบบ ยกนิ้วเลยนะคะนี้ไม่ใช่แบรนด์ยุโรปนะคะ แบรนด์ญี่ปุ่นจ้า สำหรับใครนะคะที่อยากลุ้นบินฟรีก็อย่าลืมนะคะ เข้าร่วมแคมเปญนี้กันค่ะ แล้วก็มาทดสอบประสิทธิภาพเจ้าแป้งตัวนี้บนเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ยังไงก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
君の瞳気がつけばいつも追いかけて。